ก็สวัสดีผมอันนี้ก็ตอนนี้เรียกว่าไลน์ผมเข้าไม่ได้แล้วล่ะก็แต่ยังเข้าเกมได้นะไม่มีปัญหาอะไรก็
แต่ว่า การใช้
อันนี้ก็ยังเข้าได้นะตัวส่วนตัวไลน์นี่เข้าไม่ได้ก็ถ้าเพื่อนๆไหนอยากจะ มาอะไรมาติดต่อมาแชทหรือจะมาอะไรก็จะไปที่YouTube แทนนะครับผมก็
โดยเร็วที่สุด
เป็ดไอตัวไลน์ผมมีปัญหาวันนี้ล้างเครื่องไปแล้ว พอมาเข้าทีเข้าไม่ได้ผมไม่รู้เป็นไรลำบากจังเลย ก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูกันวันนี้มีข่าวดีอย่างก็ วันนี้ผม ได้สุ่มเครื่องรางก็ อันนี้โชคดีนะได้ครบเลยเครื่องรางอารีน่า7ชิ้นนะผมครบหมดเลยนี่ เดี๋ยวก่อน แท็บเล็ตผมมันไม่ค่อยดีผมไอตัว touch screen ช่วงตรงกลางมันจะไปไม่ได้ค่อยได้ผม ก็นี้ได้จี้ ตราตำรวจนะ A บวกเอ้ยอันนี้ได้มานานแล้วแล้วก็มีลูกข่าง ลูกข่างพลังสูงแม่เหล็กเอ้ยแม่ลูกข่างแม่เหล็กพลังสูงนะผมแล้วก็มี ชุดเครื่องเขียนผม A บวกทั้งหมดเลย วันนี้ได้ ตั๋ว เอ้ยบัตรเชิญไม่คาดฝันอารีนาผมเป็น A บวก ของ A บวกนี่ได้4ชิ้นครบเลยนะมีขนมเค้กมาให้1ชิ้นด้วย ส่วนไอ้เครื่องรางอารีนาชุดเก่าก็มีอันนี้ผมมีหมวก กันน็อกนักแข่งแถวหน้าเป็นแบบ 100% นะผมแล้วก็ ซองบิน100% ผมแล้วก็น้ำหอม100% ก็เรียกว่าครบ7ชิ้นเลยผมนี้เรียกว่าได้ รางวัลจากโปรโมชั่นของอีเวนต์500เพชรเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวรอรับรางวัล ในช่วง น่าจะเป็นวันอังคารนะช่วงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ผม อ่ะนี่ที่เขาเป็นขึ้นรอยผม อันนี้มีถ้าได้4ชิ้นทดลองจะได้รับวัตถุแสงสว่าง S บวกนะผม หรือแสงสว่างธรรมชาติ S อันนี้ผมทดลองนี่เพิ่งได้มา เดี๋ยวทดลองได้มา2นะ2เอง ยังขาดตราตำรวจทดลองนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกได้มาอย่างนี้500เพชรก็โอเคแล้วผมส่วนแสงสว่างไม่เลยเดี๋ยวค่อยๆอัพ S บวกกันไป ทีนี้ทีนี้แล้วกันนะผมโอเคครับผม